สวัสดีครับพี่ๆนอนๆทุกคนนะครับ ผมนักเรียนนายสิบตำรวจธนพลแก้วนอก ตัวแทนของกองร้อยที่1ครับ
สวัสดีค่ะ ผมนักเรียนนายสิบตำรวจธนพัฒน์ชัยชนะ ตัวแทนจากกองร้อยที่1ครับ
เย้
สวัสดีครับ ผมกรณ์นวนครเกษริ
ครับผมนักเรียนนายสิบตำรวจพลฤทธิ์คุณชนะนะครับ เป็นตัวแทนกองร้อยที่2เช่นกันครับผม
พวกเราเป็นตัวแทนจากกองร้อยที่ 3 ครับ
สวัสดีค่ะ อังค่ะ
หมิวค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนของกองร้อยน้ำหวานค่ะ หรือปจค่ะ ห้องเรียนที่ 403 ค่ะ
วันนี้เราจะเป็นตัวแทนของเพื่อน 397 คน จะมาเสนอความในใจ ชั่วโมงเดียวคงไม่พอ ขอเป็น 5 นาทีพอแล้วกัน
โอเค
ฟิล์มมันเต็ม อย่างวันนั้นเห็นเป็นพี่ๆเขานั่งรถมาจากโรงเรียนนายร้อยนะวันนั้นอ่านภาษาได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยวันนั้นรถอะไรรถทัวร์ของโรงเรียนนายร้อยมาว่าแต่นะดินแดนแห่ง สุภาพบุรุษสามพรานภาษาอังกฤษอะไรนะ ภาษาอังกฤษ
มึงอย่าพูดสิกูโง่ภาษาอังกฤษ
เห็นไหม อ่ะโอเคครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะที่เข้า มาสอนเราแล้วก็เสียสละเวลาอันมีค่านะครับ
ก็ขอบคุณมากฮะสำหรับ ความเสียสละที่พวกพี่มีให้จรรยาบรรณของความเป็นครูที่พี่มีให้ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่พี่คอยแนะนำคำสอนของผม
แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ได้มาสอนและ มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตในการทำงานให้กับพวกผมที่เพื่อพวกผมจะได้นำ ประสบการณ์ ที่พี่ๆได้สั่งสอนไปใช้ ชีวิตข้างนอกจากนอกรั้วนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และจะนำไปประยุกต์ใช้ไม่มากก็น้อยนะครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากกองร้อยที่ 4 นะคะ ก็จะมาขอบคุณพี่ๆนะคะที่ได้ตั้งใจนะคะนำความรู้ทั้งในบทเรียนแล้วก็นอกบทเรียนนะคะ มาแนะนำให้แก่พวกเราค่ะพวกเราก็จะนำความรู้นี้เนี่ยไปปรับใช้นะคะ ทั้ง ในการสอบแล้วก็ในชีวิตในอนาคตค่ะ
ก็บางทีอาจจะแบบ หลับบ้างตั้งใจเรียนบ้าง ไม่ตั้งใจเรียนบ้างแต่ว่า
เล็กเล็กนี่ไม่เคยหลับเลย ตั้งใจเรียนตลอด
ตลอดแต่คาบแรกถึงคาบสุดท้าย
เรียน
หลับ
น้ำลายไหลด้วยหรือเปล่าครับ
น้ำลายไม่ไหลครับ
ไม่ไหลใช่ไหมครับ ตอนเช้านี่เห็นไหลกัน ตลอดเลยนะครับ
โอ้ยก็มีบ้างครับ
ก็คือ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาแชร์ประสบการณ์ การทำงานแล้วก็ความรู้ที่ พี่ ได้ร่ำเรียนมาหรือมีประสบการณ์มาให้พวกเราเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการ
ในการเอาไปดำเนินชีวิตข้างนอก
ใช่
แล้วก็สอบออกด้วยอันนี้สำคัญ
ใช่อาจจะมีบางพี่บางคนอาจจะยังไม่ได้สอนบ้าง อาจจะสลับกันไป แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ สละเวลา ของพี่ๆทุกคนมาให้ความรู้แก่กับพวกเราของทุกคน
ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับ ระยะเวลามันอาจจะไม่มากแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้เห็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เหมือนที่เขาบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีมากกว่าคำสอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ จะดูพวกพี่ๆเป็นตัวอย่างครับขอบคุณมากครับ
ครับ103เราก็รู้สึก ยินดีและดีใจเป็นอย่างมากนะครับซาบซึ้งมากครับน้ำตาจะไหลครับ ที่ได้มีโอกาสรับความรู้และรับประสบการณ์ดีๆจากพี่ๆนะฮะ
แต่ก็ขอบคุณครับที่พี่ ได้มา สอน
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆของพวกพี่ๆที่มีให้กับพวกเรานะคะ กลุ่มกองร้อยน้ำหวานนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมากนะคะอาจจะมีบ้างที่บางครั้งพวกเราอาจจะ
อาจจะมีเล่นบ้าง หลับบ้างน้ำลายไหลบ้าง
ไม่สนใจแต่ว่าสิ่งทุกอย่างที่พวกพี่ทำให้พวกเราเนี่ยทำให้รู้สึกขอบคุณมากที่พี่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นคนสำคัญของพี่นะคะ ก็ในอนาคตข้างหน้านะคะถ้าเกิดเราได้เจอกันหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่ได้ทำงานที่เดียวกันเนี่ยก็อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรดีขอฝากเนื้อฝากตัวละกัน
ขอฝากตัวเป็นรุ่นน้องค่ะ
นะคะ ก็ถ้าเจอไงก็ขออนุญาตทักพวกพี่นะคะ ก็หลังจากนี้ก็อยากให้พี่รักษาสุขภาพกันนะคะ ก็
ขอให้เลื่อนยศเร็วๆนะคะ
เออ ค่ะ
เราในฐานะตัวแทนของกองร้อยที่1ต้องขอขอบคุณพี่ๆมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ขอบคุณค่ะ